พี่น้อง ยามหนูกันครับผม ตอนแรกมาใส่บ่ได้ถ่ายเบิ่งครับ นี่มาถ่ายเบิ่งทางนี้พี่น้อง มา บ่ลั่นพี่น้อง อันนี้บ่ลั่นครับ หมายสองก็บ่ลั่นพี่น้อง <coughs> โทษทีเลยพี่น้อง คลิปนี้อาจจะยาวแน่ บรรยากาศเย็นนี่พี่น้อง หม่น หมอกขาวๆ ลงเต็มหมดเลยพี่น้อง ไป ไปพี่น้อง โอ้ อากาศเย็นแฮงพี่น้อง ไป ไปเนาะ ย่างไปนำกัน โอ้ย มันหมอก ไอหมอก โอ้ย หนาว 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 ไปพี่น้อง <coughs> จุดหมายอยู่ข้างหน้าพี่น้อง <coughs> เฮ็ดหมายไว้ครับ ไป มาลุ้นกันเบิ่ง สองหลังแรกบ่โดนพี่น้อง เบิ่งหลังนี้เบิ่ง สิเป็นแนวใด อุ้ย หนาว เย็นคัก เป็นแนวใดนี่ โอ้ ลั่นพี่น้อง แต่บ่อยู่ครับ ลั่นฟ้าวไหมพี่น้อง เอ้า อยู่พี่น้อง โอ้ย ตัวน้อย ลูกมันมาออกมาก่อนพี่น้อง ตัวน้อย หัวหมาขุด เบิ่งหลัง อ้าว หลังนี้บ่พลาดพี่น้อง โอ้ บักใหญ่ บักใหญ่ ใหญ่เติบพี่น้อง พุ่นพี่น้อง หมูจุดกูดพี่น้อง ว้าว ได้มาแล้วพี่น้อง สองแต้ม โอ้ มันใหญ่ ไปพี่น้อง ไปต่อ โอ้ย บรรยากาศพี่น้อง หนาวแฮง เย็นเจี๊ยบเจี๊ยบ พี่น้อง หมอก มา พี่น้อง ไปต่อ นี่หมาย หลังนี้บ่ลั่นครับ หลังนี้บ่ลั่น หลังนี้ดิ มันขุดคุ้ยมาใหม่พี่น้อง นี่ก็บ่ลั่นพี่น้อง โอ้ หมู่นี้ใส่สามหลังครับ ดูหลังนี้ก่อน เป็นจั่งใด เอาที่ เอานี่ลั่นพี่น้อง เอากลับหาย เอา ปูพี่น้อง เอ็ดเป็ดไงพี่น้อง พุ่น ก้านคอพี่น้อง ตัวเป็นไงเลย สุดยอด ต่อพี่น้อง โอ้โห พี่น้องได้สามแต้มพี่น้อง ไอตัวเมื่อกี้ตัวอย่างกับเป็นโลพี่น้อง ไอตัวนี้ลั่นไปนี่ ไอตัวนี้ก็ลั่นพี่น้อง ไม่รอดครับ นี่ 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 ห้องกุด อันนี้หมายพี่น้อง อ่ะ อันนี้ไม่ลั่นครับ เอ้า โอ้ มันเอาเหยื่อไปกินเสยพี่น้อง เบิ้งแน่บัด โอ้ย เดี๋ยวมาล้างแค้นพี่น้อง ดูไม้นี่พี่น้อง จังใดนี่ บ่ลั่นพี่น้อง อันนี้บ่ลั่นครับ อันนี้อีกหลังหนึ่งพี่น้อง บ่พลาดคือกันพี่น้อง โอ้ มันให้ลูกมันออกก่อนพี่น้อง ติดแต่ลูกมันเองนะพี่น้อง นอนเอ็ดเปียดอยู่พี่น้อง ไปพี่น้อง เดี๋ยวเราหาแต้มพี่น้อง มาดูสุดท้าย สิเป็นจังใด บอกครับอยู่นี่หนูหลายครับผม อยู่ป่าหญ้าคาครับ เดี๋ยวนึง ไปมัน นี่เป็นจังใดเนาะ อันนี้บ่ลั่นพี่น้อง อ๋อ บ่ลั่น บ่ลั่น โอเคครับ ไปหาแต้มมื้อนี้พี่น้อง โอ้ นี่ครับ หมายวันนี้ โอ้ย ตัวนี้ตัวใหญ่จริงพี่น้อง ดูดิ โอ้โห อย่างกับแมวพี่น้อง โอ้โห ใหญ่จริง อันนี้ตัวใหญ่นะครับ อันนี้ตัวผู้พี่น้อง ตัวใหญ่ อันนี้ลูกมัน เอาพี่น้อง นี่แหละครับผม หมายวันนี้พี่น้อง ป่าหญ้าคาพี่น้องเนี่ย ข้างๆก็เป็นทุ่งนาครับ เดี๋ยววันนี้เรามาซ้ำใหม่นะฮะ หนูเยอะพี่น้อง ครับผม ยังไงเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับ